เนี่ยก็เป็นซุ้มประตูที่ได้รับการออกแบบโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เลย จริงๆ ท่านมีความเป็น ศิลปิน มีความเป็นนักประวัติศาสตร์ นักดนตรี เป็นสถาปนิก เป็นจิตรกร เป็นหลายอย่างมาก และในความสามารถอันหลากหลายของท่านเนี่ยก็ออกแบบซุ้มประตูวังท่าพระเนี่ยให้มีความแตกต่างจากซุ้มประตูที่อื่นนะครับ โดยทำรูปแบบเนี่ยให้มีลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำเป็นลักษณะเป็นซุ้ม ถ้าเป็นตามวัดเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับซุ้มเสมานะครับ แต่เอาซุ้มต่างๆเนี่ยมาจัดองค์ประกอบจนเกิดเป็นซุ้มประตูที่สวยงาม และก็เป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วย อันนี้จะเป็นภาพมุมสูงของอาคารท้องพระโรงนะครับ อาคารท้องพระโรงก็จะเป็น อาคารที่วางตามยาวนะครับ เวลาเข้าในเข้าตามยาว เดิมเนี่ยก็จะเป็นอาคารทรงโถงคือทรงโล่แบบโล่งเนาะแล้วก็มีการต่อเติมให้เป็นอาคารปิดล้อมนะครับ อาคารก็เป็นทรงจั่วมีหลังคาปีกนกคุมรอบนะครับ อาคารรูปแบบชั้นเจ้าฟ้าเนี่ยก็ต้องประดับตกแต่งให้มีฐานานุศักดิ์สูง ก็คือมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นะครับ แล้วก็พอมีการปรับเปลี่ยนผู้ที่มาอยู่อย่าง กรมเจ้าฟ้าเนี่ยท่านก็ได้ปรับด้วยการทำอาคารตำหนักกลางที่เป็นรูปแบบศิลปะอิทธิพลแบบอิตาลีเนี่ยเข้ามาเชื่อมต่อกัน เสียดายวันนี้ไม่ได้พาเข้าไปนะครับ ตรงที่เชื่อมต่อเนี่ย สถาปนิกเองเนี่ยเขาก็ได้ออกแบบให้ตรงท้องพระโรงที่เป็นอาคารทรงโถงเนี่ยแล้วก็ทำเป็นซุ้มมุกแบบตะวันตก3มุก ถ้ามีโอกาสอยากจะให้ไปดูพื้นที่ตรงนั้น เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนวิธีการเข้าถึงพื้นที่จากที่แบบเป็นอาคารไทยก็คือเป็นอาคารชั้นเดียวเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นอาคาร2ชั้นแบบตะวันตก ก็คือทำเป็นซุ้มบันไดสวยงามนะครับ ตรงนู้นเองเนี่ยทุกท่านจะเห็นคล้ายๆเหมือนกัน จริงๆ ตรงนั้นก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนของวังตะวันออกนะครับ ก็จะมีอาคารท้องพระโรงเหมือนกัน เป็นอาคารทรงไทยเหมือนกันนะครับ จะเป็นอาคารที่มีจั่วเนี่ย4จั่วมาชนกัน หรือที่เราเรียกว่าอาคารแบบจตุรมุขนะครับ ก็มีการประดับตกแต่งเป็นช่อฟ้าใบระกาหางหงส์เหมือนกัน ปัจจุบันโซนตรงนู้นเนี่ยเป็นโซนของกรมศิลปากร เพื่อนเขาปิดเราก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะวางขนาบด้านหน้าด้วยอาคารตึกแถวหน้าพระลานนะครับ จริงๆขอบเขตก็มีแค่ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าเลยจากนี้ไปก็จะเป็นโซนของที่เกี่ยวกับวังหน้าและโดยกั้นขอบเขตวังหน้ากับวังฝั่งวังท่าพระและวังหลวงด้วยวัดมหาธาตุวัดมหาธาตุเนี่ยก็จะมีรูปแบบศิลปะประดับตกแต่งแบบสกุลช่างวังหน้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ใกล้กันนิดเดียวนะครับ ช่างวังหลวง ช่างวังหน้าก็จะมีรูปแบบสไตล์ที่มันแตกต่างกัน ถ้าทุกท่านสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูว่าศิลปะแบบวังหน้ากับวังหลวงนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมก็ ให้เห็นภาพรวมอย่างนี้ สุดท้ายเนี่ยด้วยความเป็น สถานที่ที่ เป็นช่างศิลา แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยท่านก็เคยมาประทับอยู่ที่นี่ ตอนที่ท่านเป็นกรมหมื่นมหาเจษฎาบดินทร์นะครับ แล้วก็ได้มีการ ค้าขายกับประเทศจีน แล้วก็มีการขนไม่ว่าจะเป็น พวก ถ้วยชามมาประดับตกแต่ง เช่น ประดับตกแต่งปราสาทพระเทพบิดร ประดับตกแต่งพระปรางวัดอรุณ ประดับตกแต่งวัดโพ ก็จะมีพวกถ้วยต่างๆเนี่ยหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใต้ดินจำนวนมาก แต่ที่ยังเห็นอยู่ก็จะเป็นแผ่นหินที่มหาวิทยาลัยยังเก็บอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็คือแผ่นหินที่ปูทางเข้า
อ๋อ
มหาลัยศิลปากร เวลาล่องเรือไปที่เมืองจีนเนี่ยก็จะขนสินค้าไปใช่ไหมครับ เวลาขากลับเนี่ยสินค้าขายหมดเนี่ยก็ต้องมีอะไรมาถ่วงเรือ ก็เอาหินเหล่านี้แหละฮะมา ขึ้นมาแล้วก็เอาหินที่มีคุณลักษณะที่สามารถไปแกะสลักก็ไปทำเป็นรูปปั้นเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรไป หินที่มีคุณลักษณะแข็งแรงก็เอามาปูพื้น ตอนนี้หินแบบนี้เราก็ได้เก็บรักษาไว้ ตรงมหาวิทยาลัยศิลปากรโซนหนึ่งตรงกรมศิลปากรก็มีอย่างนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นหินโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 แล้วนะครับ โอเคนะครับ
แล้วสถาปนิกอิตาลีนี่ใช่มิสเตอร์มาริโอ
อันนี้ครับ
ตามาโย
หลังนี้ไม่ใช่คุณมิสเตอร์ตามาโยเป็นอีกท่านหนึ่ง